โอ้ชัดดีอยู่นะ
เมื่อไหร่เกมมอง
โอ้กำลังกลืนไปเฮ้ย
ไอ้เพื่อนบ่เห็น
กลืนแล้ว
ถ้า
โอ้ดีดีดีไหมกำลังกินอยู่นี่
นะครับถ้ารู้สารคดีนี่โอ้เยี่ยมยอด
นี่ไงนี่ไงกำลังกินปลาไหลเนาะเป็นปลาไหลไหม เนาะนี่ดูนี่
เอายัง ยอดมันปั่นหัว
ยัง
ปั่นหัวถ่ายรูปมันนี่
โอ้นี่ฮะกำลังกลืนละกลืนละ
ไม่ใช่ครับผมพูดไปเห็น
โอ้โหโอ้มันเอาไปเหวี่ยงที่น้ำนะ นี่
ว่าเขาเล่นอยู่เหรอครับ
เอานี่ โอ้ตัวยาวเลยนี่
อยู่ใส่วะ อยู่ใส่เกมบอกคอยดูมันอยู่หมองใด
โอ้โหได้เป็นตัวยังไม่กลืนได้กลืนเข้าไม่ได้ โอ้กินยังไงวะเนี่ยโอ้โหเข้าแล้วเข้าแล้วเรียบร้อยหมดเลยปืบปืบ
โอ้แม่
งูหรือปลาไหลเนี่ยครับ
ปืบพูดอ่ะโอ้โห อิ่มละวันนี้พอ
นะครับงูหรือปลาไหลครับ
น่าจะเป็นปลาไหลมากกว่า
โอ้ไม่ลงไม่ลงอึ๊บ
เอือ
ตัวเหี้ยลอย
มันก็บินเลย
เอือติดคอน้ำหน่อยนะ
<laughs> มากกันเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหไอ้นี่นกมันเป็นนกกินปลาอยู่แล้วนะ
มันบ่บินวะครับ
ก็บินอยู่แต่มันลงมากินเหยื่อเนาะ
บินให้ผมเห็นนะมันอยู่หม่องใดเดี๋ยวนี้
มันคงจะเห็นปลาไหลนะ
นั่นนะ
เจ้าก็ตาดีใส่
มีสารไว้นั่นปะ
ซะไม่ใช่
หน่วยหันนั่น
พี่เจมส์เห็นนะตาดีจริงพี่เจมส์
เจ้านับเนาะเจ้านับแต่นี่
หนึ่งสองสามสี่
ผมมองไม่เห็นเลยนะสีมันก็กลืนกับขอบสระนะ
ตาที่สี่
นี่นับตัวนี้หนึ่งสองสามสี่
โอ้ดื่มน้ำไปนะเนี่ย กลืนนั่นเลยเอ้า เอือกยังดิ้นๆอยู่นั่นไม่พันไส้พัน
ไม่ลงไม่ลงอึ๊บอึ๊บ
<laughs> ดิ้นอยู่ในท้องนะ
โอ้ยอะไร
มันจะออกมาอีกแล้ว
เห็นแล้วบ่
อะไร
หมองป้าเป็นเปียนั่นเห็นไหม
โอ้อยู่แล้ววันนี้นะมาเริ่มขนาดนั้นมันไม่อิ่มก็เกินมา
สบายแล้วเราไปเมื่อบ้านอึ๊บ
ไป
โอ้คุณเลยเห็นเลยแบบเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อิ่มละ
โอ้ตัวที่เห็นนะ
โอ้ดื่มน้ำดื่มน้ำไหมดื่มน้ำไหม เอือกมัน รอเลื่อนลงมาสักหน่อยนึง
รอนิดนึงคุณดิ เอือก
อยู่ท้อง กระเพาะ
ดี
เอาเราไม่
กระเพาะมันใหญ่ไป
สวยงามมาก
มันกินน้ำลงไปแล้ว
แล้วคุณบอกครับ
รู้สารคดี
แล้วคดีเขา
ซูมไปบ้านคนลูกใครเขากำลังทำอะไร
กล้องสารคดีว่าบัก3-4 ล้านของเขา
โอ้ไม่ว่าเลยเนาะของเขาก็ต้องสุดยอดเลยลูก คือถ่ายเพื่อความคมชัดระยะที่ไกลมากๆก็ต้องซูมดึงเข้ามาเยอะ
รายละเอียด
เขาไปใกล้บ่ได้มันสิโดดทับคอ
ถ้าพี่มันบ่ฮอด เคนบ่ครับเห็นเป็นโตคนโคโล
โอ้ยสบายเลยเนี่ย
เสือโดดใส่โค
ขนาดเคยเนี่ยนะ
ใส่กับปูนเสา คุณใช่ไอ้ โตไปป้าย
บ่ได้
มันก็หาไปเนาะโอ้ยนกอะไรนะ บินผ่านเมื่อกี้นกอะไรนกกระปูดอ่ะตัวสีนั่นน่ะอยู่ตรงขอบมองไม่ค่อยเห็นชัดเมื่อกี้
มันคือหล่อนอยู่ที่วันอยู่ซูม
โอ้ก็เป็นธรรมชาติดีนะอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราซูม
มันเป็นหาหมองวิวที่สั่งเลยวิวพอดี
ร้อยมันไม่มีรังบ่
บ้าวิทยาศาสตร์
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ อะไรนะ ป่า นะครับที่อยู่ข้าง ตึก อะไรนะตึก
บ้านวิทยาศาสตร์
บ้านวิทยาศาสตร์นะครับโอ้เราลงไปถ่ายเอาตัวตึกบ้านวิทยาศาสตร์กันไปถ่ายอยู่ข้างล่างกันไป ไปลูกไปบอกทุกๆคนมาใส่ชุดเสื้อธรรมดาก็ได้ลูกไป